มิวระวัง หลุมอะไรเนี่ย
พ่อ แม่
อภินิหาร ครึ่งคน ครึ่งต้นไม้ EP 1 Lovely Family.
ออม
มิว
เรื่องลูกสำคัญก็จริงแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสุขภาพตัวเองนะ
แต่จะให้เขาทำยังไงล่ะ เขาอยากมีลูก เรามีเงิน มีบ้านไปเพื่ออะไรล่ะมิว ถ้าไม่ใช่เพื่อลูก
อันนั้นเราเข้าใจแต่เราก็ลองมาหลายวิธีแล้วนะ
มีอยู่วิธีหนึ่งน่าจะได้ผลนะมิว เขาค้นเจอในอินเทอร์เน็ต มิวเขาขอลูกผู้ชายนะ
ได้สิตามใจตัวเอง เราไม่รู้หรอกนะว่ามันจะได้ผลหรือเปล่าแต่ถ้าตัวเองสบายใจเราก็ไม่ว่าอะไรหรอกนะ
ต้องได้ผลสิมิว เขาบอกว่าแค่เราเขียนสิ่งที่เราต้องการให้ลูกเราเป็นใส่กล่อง และเอาไปฝังใต้ต้นไม้ ต้นไม้จะประทานลูกให้เรา
จ้า
ขอลูกขาวๆ ผิวเนียนๆ ตัวเองอยากได้ลูกชายแบบไหนอ่ะช่วยเราคิดหน่อยสิ
อืมหล่อๆเหมือนพ่อแล้วกัน
ได้ หล่อๆเหมือนพ่อ มิวว่าอีกนานไหม ต้นมะม่วงอ่ะจะประทานลูกชายให้เรา
ไม่รู้สิ น่าจะคืนนี้มั้ง
หูยมิวถ้าคืนนี้ก็ดีสิ
เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนเถอะแต่ตอนนี้เราขึ้นนอนกันดีกว่า
ไป มิวว่าลูกของเราจะหน้าตาเป็นยังไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันขอแค่เขาเป็นคนดีก็พอแล้ว
แสดงว่ามิวเชื่อใช่ไหมที่ออมทำแบบนี้
บอกแล้วไงอะไรที่ออมทำแล้วสบายใจมิวก็ดีใจ
ขอบใจนะมิว
ไม่เป็นไรเรานอนกันดีกว่า
ตอนที่ฉันไม่มีใคร ไม่ว่าเหงาหรือเศร้า
นี่ของเรานี่
บ้านี่มันพุงเขา
อ๋อ
เอ๊ะ นี่มันรอยอะไรอ่ะ
ขโมยขึ้นบ้านเราหรือเปล่าเนี่ย
เป็นทางเลยอ่ะ
ออกไปดูข้างนอกกัน เฮ้ย
มิวระวัง หลุมอะไรเนี่ย
หลุมใหญ่มาก
ใช่ เสียงอะไรอ่ะ
บนห้อง
บนห้อง มิว เขากลัว
ไม่ต้องกลัวนะ เราอยู่นี่ ออม พร้อมไหม
พร้อม
พ่อ แม่
ลูกที่เกิดจากต้นไม้
ลูกที่เกิดจากต้นไม้
พ่อ แม่ พ่อ แม่
ไม่ต้องกลัวนะ ไม่ว่าหนูจะเป็นยังไง พ่อก็จะรักหนูเหมือนลูกแท้
ต่อไปนี้หนูคือลูกแท้ๆของพ่อกับแม่แล้วนะ
พ่อ แม่ พ่อ แม่
อ๋อ จริงด้วย มิว ถ้าลูกเราไม่มีขา แล้วลูกเราจะเดินได้ยังไงอะ
อ๋อ ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวพ่อจะแยกขาให้หนูเอง
พ่อ แม่
มิว ระวังนะ เดี๋ยวขาลูกเป็นแผล
ได้ระวังอยู่
พ่อ แม่
ไม่เจ็บลูก
เสร็จแล้วลูก
โห
เป็นไง ชอบไหมลูก
พ่อ แม่ พ่อ แม่
ลูกแม่หล่อที่สุดในโลกเลย
หนูพูดคำอื่นได้ไหมลูก
พ่อ แม่
สงสัยแม่จะต้องสอนหนูทุกอย่างเลยนะเนี่ย
ไม่น่าจะเกินกำลังเรา ถ้าเราช่วยกันสอน ลูกจะต้องเก่งแน่
และที่สำคัญเราจะต้องตั้งชื่อลูกด้วย แม่ชอบดาราญี่ปุ่นที่ชื่ออาชิคุง งั้นหนูก็ต้องชื่ออาชิ
ๆอุ้ยเพราะเลย อาชีลูกพ่อ
อาชิ พ่อ แม่ อาชิ อาชิ
กินเลยลูก ของอร่อยมันกินได้
อืมอร่อยจริงด้วย อืม
มิวเราต้องให้ลูกไปโรงเรียนนะ
ตอนที่ฉันไม่มีใคร
เอาสิแต่เราหาซื้อชุดไม่ทันนะ
ไม่เป็นไร
ไม่ว่าเหงาหรือเศร้าเพียงใดก็มีแต่เธอช่วยปลอบใจดูแล
เดี๋ยวออมคุยกับผอ. เอง ให้อาชีใส่ชุดนี้ไปก่อน
คุณพ่อคุณแม่กินไหมครับ
ไม่ห่ ง รู้ว่าเป็นแค่
อย่านะ ปล่อยนะ อย่าทำหนู
อยู่เฉย
หนูผิดอะไรอ่ะทำไมต้องรังแกหนู
ๆ อยู่เฉยๆ ก็ใครสั่งให้เธอ สวยกว่าคุณฟองน้ำล่ะ
พี่ฝน พี่วัน จับดีๆ อย่าให้หลุดไปได้
ค่ะ คุณฟองน้ำ
ปล่อยนะ พี่กีตาร์
จ๋า
จัดการ
ได้จ้า
ปล่อยนะ อย่าพี่กีตาร์หนูกลัว อย่านะ
นี่ทำอะไรกันอ่ะ รังแกผู้หญิงคนเดียวเหรอ
ช่วยด้วยค่ะ
นี่เธอเป็นใครเหรอ
อ๋อ เราเป็นนักเรียนใหม่ เพิ่งมาวันนี้วันแรกนะ
นักเรียนใหม่เหรอ มาวันแรกก็ยุ่งเลยนะ
หยุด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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะชกต่อยอ่ะ ผมไม่มีปัญหาหรอกนะ แต่ขอตัวต่อตัวได้ไหม
ได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว พวกฉันก็ไม่ชอบลุมใครอยู่แล้ว
พี่กีตาร์อย่ารุนแรงกับน้องใหม่นะ สงสารเขา
ได้เลย
แต่ผมมีข้อแม้นะ ทุกคนต้องออกไปจากห้องนี้ก่อน
เรื่องมากจัง นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วไว้นะเจ้าหน้าอ่อน
หน้าอ่อนใช่ไหม เดี๋ยวก็รู้
เฮ้ย มนุษย์ต้นไม้มนุษย์ต้นไม้
โอ้ยรุนแรงกันจังเลย
ป่านนี้เด็กใหม่จะเป็นไงบ้างเนี่ย
เออแม่จ๋า
กีตาร์
ไม่เอาแล้วขอโทษครับคุณอาเช
นี่เรา เป็นอะไรไปเนี่ย
อาชิ พ่อเพิ่งรู้ว่า ความเป็นต้นไม้ของหนูจะกลืนกินความเป็นมนุษย์ไปเรื่อย
แล้วผมต้องทำยังไงครับ คุณพ่อคุณแม่
ไม่ต้องกลัวนะ พ่อกับแม่จะพยายามหาทางรักษาหนูให้ได้
คุณแม่ แม่
ไม่ต้องกลัวลูก ไม่ต้องกลัว
พี่กีตาร์นี่มันเรื่องอะไรทำไมถึงกลัวเด็กใหม่ขนาดนั้น
โอ้ยฟองน้ำเด็กใหม่นั่นน่ะไม่ใช่มนุษย์ธรรมดานะ
พูดอะไรอะกีตาร์
จริงๆนะเราไม่ได้พูดเล่นอาชีอะเป็นมนุษย์ต้นไม้
มีทางเดียวที่เราจะรู้ได้เราต้องพิสูจน์
นี่อาชิยังไม่ได้ชุดอีกเหรอ
ยังเลยคุณพ่อยังไม่ได้ซื้อให้เลยว่าแต่แต่งชุดแบบนี้ก็สบายดีนะ
ขอบใจนะ
เรื่องอะไรเหรอ
ที่เธอช่วยเหลือเราไง
อ๋อไม่เป็นไร
ไหนดูสิ
ไหน
นี่จะทำอะไรผมอะ
สิอย่าแกล้งอาชีนะ
ปล่อยผมนะ
อย่าทำอะไรอาชีนะ
ปล่อย นี่มันอะไรกันจะมารังแกผมทำไม
ใช่แพ้แล้วอย่าพานสิ
ไม่รู้อะไรก็เงียบไปนายเด็กใหม่คนนี้ไม่ใช่คนธรรมดา
หมายความว่ายังไงฟองน้ำ
อาชิเป็นมนุษย์ต้นไม้
เอาอะไรมาพูดอ่ะจะแกล้งอะไรอาชิอีก
ไม่เชื่อใช่ไหม
ใช่เรื่องแบบนี้ใครจะเชื่อกันง่าย
ๆถ้าไม่เชื่อก็ถามคนดูสิ
ได้
ช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะคะว่าอาชิเป็นมนุษย์ต้นไม้หรือเปล่า
ก่อนคอมเมนต์อย่าลืมถล่มไลค์ให้เกิน 10,000 ไลค์ด้วยนะครับ
คอมเมนต์กันมาเยอะนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย love นะคะ
ผมไม่ได้เป็นต้นไม้นะ
เป็นแน่นอนเป็น
มนุษย์ต้นไม้
สองสาม
เรื่องลูกสำคัญก็จริงแต่เรื่องสำคัญที่สุด
แต่สิ่งที่สำคัญสองสาม
เรื่องลูกสำคัญก็จริง แต่เรื่องที่สำคัญที่สุด
แต่สิ่งที่สำคัญสองสาม
อันนั้นเราเข้าใจแต่เราก็ลองมาหลายวิธีแล้วนะ
เขียนแล้วก็ใส่กล่องเลยนะ
เขาไม่รู้หรอกนะ ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่าแต่ถ้าตัวเองสบายใจ แล้วก็
สองสาม
เขาไม่รู้หรอกนะว่ามันจะได้ผลหรือเปล่าแต่ถ้าตัวเองสบายใจ
เฮ้ยได้หนึ่งสองสาม
พี่ฝนพี่วันจับดีๆอย่าให้หลุด
สองน้องดาวเฉยๆลูกหนึ่งสองสาม
พี่ตา
จ๋า
จัดการ
ได้จ้า
หนึ่ง สองสาม
Lovely Family.